อันนี้มื้อนี้เราก็ได้ไปเก็บเห็ดมาแล้วอันนี้ก็ล้างเห็ดเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ล้างเห็ดเรียบร้อยอันนี้เชื้อเห็ดที่มันเน่าครับ สิเอามาเฮ็ด เชื้อเห็ดครับเห็ดเผิ้ง อันนี้เห็ดเผิ้งหวานครับเห็ดเผิ้งนกยูงครับมาจาก อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ครับ อันนี้ก็จะมีเชื้อเห็ดอันนี้ที่มีกากน้ำตาลครับที่เรา ได้ซื้อมาที่สิบปีที่แล้ว เราจนว่าฝาระเบิดออกแล้วครับ <laughs> ฝาที่เป็น เชื้อเห็ดให้บ่ครับว่า
คือการทดลอง
ทดลองครับ อันนี้คือ อี เอ็ม ครับ อี เอ็ม คือจุลินทรีย์ครับที่ หมักแล้วเป็นหัวเชื้อครับผ่านจาก การหมักผ่านจุลินทรีย์ อี เอ็ม เนี่ย มีจำหน่ายร้านขายยาทั่วไปครับ คันนั้นก็โฆษณาก็เข้ามาให้นะครับ สปอนเซอร์เข้ามาหลายๆครับ ก็อยากให้ได้ กำลังใจเฮ็ดคลิปคลิปต่อๆไปครับนี่ครับ อันนี้เชื้อเห็ด เห็ดแดงกับเห็ด ถ่านครับ เผิ้งครับ
น้ำนี่
นี่เขาก็ใส่จากน้ำล้างเห็ดน้ำครับที่ผสมน้ำ ที่ได้ นี่เชื้อเห็ดครับ มีเห็ดปวกดอกหนึ่ง ได้ใส่ไปแล้ว นี่เห็ด ธรรมชาติธรรมชาติเลยอันนี้มีแต่ของ บ่ใส่ใส่สารนะครับมีแต่พวกจุลินทรีย์ที่ผ่านการหมักดองมา กับกากน้ำตาล ใช้แนวเกษตรอย่างเดียวครับ ไร้สารพิษครับ ปลอดสาร ยังไม่กัน อันนี้คือคนใส่ผมนะครับคนใส่ผม อันนี้คือคนใส่ครับ นี่คือคนใส่อันนี้ผมเป็น ผมก็ได้ ทำการใส่ให้เขาเฮ็ดอันนี้นะครับคนใส่ผม อันนี้คือบ่มีการตวงตวงตวงเลยครับ ใส่อย่างเดียวครับ อันนี้คือว่าคิดว่าเจ้าของคิดว่ามันสินัวมันสิเข้มข้นครับใส่อย่างเดียวครับ ไม่มีการครับ อันนี้เราก็ดองไว้สิบห้ามื้อนะครับเราก็เปิดว่ามันเป็นเชื้อบ่เราก็ปิดฝาไว้อย่างแน่น เราตั้งไว้ที่อุณหภูมิอยู่ที่สามสิบองศานะครับห้ามเกินนี้นะครับ อุณหภูมิคงที่นะครับ เติมน้ำใส่แล้วก็ขยำขยำบ่ต้องใส่น้ำหลายครับมันสิเป็นจางลางมันสิเป็นคือขี้หน่อยครับ มันสิแหลวครับ ใส่ธรรมดาธรรมดาครับ <laughs> นี่คือขี้หน่อยเลยครับ ครับ